ทารกในช่วงแรกเกิดมีอาการอ้วกหรือว่าแหวะหลังกินนม แบบไหนที่เรียกว่าผิดปกติ แบบไหนที่เรียกว่าปกติค่ะสำหรับเด็กทารกในช่วงแรกเกิดนะคะ มีการกินนมแล้วเกิดอาการอ้วกหรืออาการแหวะขึ้นมาเนี่ยค่ะ ถ้านมที่อ้วกหรือแหวะออกมานะคะ ลักษณะเป็นสีขาวสีนม อ่า หรือว่าสีออกขาวๆนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ สำหรับสีที่ออกมา แต่ถ้าสีที่ผิดปกติคือจะมีสีออกเหลืองๆ เป็นลักษณะเหมือนสีน้ำดีปน อันนี้เรียกว่าผิดปกตินะคะ ควรที่จะพาน้องพบคุณหมอ ส่วนการอ้วกการแหวะนะคะ ที่เกิดขึ้นได้เลย เพราะว่าระบบทางเดินอาหารหูรูดกระเพาะระหว่างกระเพาะอาหารกับลำไส้เนี่ยค่ะ ที่ยังปิดไม่สนิท ส่งผลทำให้นมนะคะ เมื่อลูกกินอิ่มนมเป็นของเหลว นมก็ไหลย้อนออกมาได้เมื่อเราจับอุ้มลูกเรอ หรือว่าจับอุ้มลูกนอนนะคะ บางคนจับเรอแล้ว เอาวางลงนอนก็ยังมีอาการอ้วกแหวะเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะคุณแม่ ถ้าลูกมีน้ำหนักที่ขึ้นดีนะคะ มีพัฒนาการที่ดี สิ่งที่อ้วกหรือว่าแหวะออกมานมนั้นนะคะ ก็ถือว่าเกินกระเพาะของลูกนะคะ ไม่เป็นไร ลูกรับไม่ได้แล้ว ลูกไม่สามารถรับต่อได้แล้วนะคะ ก็ไหลย้อนออกมา สิ่งที่คุณแม่ต้องระวังนะคะ ก็คือลักษณะของอ้วกแหวะ แล้วก็ดูเรื่องน้ำหนักลูกนะคะ แล้วก็อย่าให้นมที่สำลักเข้าสู่ระบบ